สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่นำผมอีกคือเก่าครับ สิพามา ทดลองวัคซีนครับวัคซีน หวัดหน้าบวมเนาะครับเนาะสำหรับไก่ตีเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ พอดีผมว่าสิเฮ็ดวัคซีนหวัดหน้าบวมครับพอดีไปได้วัคซีนมา ก็เลย ว่าสินำมาทดลองมื้อนี้ก็พอดีมาเจอไก่ แม่พันธุ์เนาะครับเนาะป่วยพอดี เป็นหวัดหน้าบวมพอดีครับ ทีแรกว่าสิเฮ็ดไก่หนุ่มครับว่าสิเอาไก่หนุ่มมาเฮ็ด พอดีมาเจอพอดีครับ เป็นหวัดหน้าบวมครับ ก็เลยเดี๋ยวสิเอาวัคซีน หวัดหน้าบวมครับ เป็นโรคหวัดต่างๆนี่ครับวัคซีนชนิดฉีดเนาะครับเนาะ มาทดลองเบิ่งว่ามันสิเซาบ่ครับ เพราะว่าวัคซีนตัวนี้ผมก็กำลังเคยเฮ็ดคือกัน กำลังได้มาเนาะครับเนาะ เลยว่าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับมันเป็นหวัดหน้าบวมครับฝนมันตกดุ ตก อากาศ บ่มีแดดนำแน่ครับมันก็เลยเป็นหวัดเป็นไก่แม่พันธุ์ ที่ผมได้มาจากเมืองกาญเนาะครับเนาะคลิป ก่อนๆ วันนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดวัคซีน หวัดหน้าบวมครับ แต่ว่าสิบ่ได้ฉีดให้เบิ่งเด้อครับเพราะว่ามันผิดกฎ ผมก็สิเอามาให้เบิ่งซื่อๆครับว่ามันเป็นวัคซีนตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับเป็นวัคซีน นี่นะครับเนาะวัคซีน หวัดหน้าบวมเนาะครับเนาะเป็นวัคซีนหวัดหน้าบวม ท่านใดที่ สนใจก็ลองไปใส่มันครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิทดลองมันก่อนครับ ทดลองมัน อีกจัก 2-3 มื้อครับผมสิมาลงให้เบิ่งว่ามันใส่ได้บ่เนาะครับเนาะ จากหวัดเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมสิฉีดเนาะครับ ฉีดหวัดฉีด วัคซีนตัวนี้ล่ะ หวัดหน้าบวม เพิ่งได้มาใหม่ครับสิลองเบิ่งมื้อนี้นะครับ คันได้ผล จั่งใดผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อครับว่ามันหายบ่ แล้ว ชุดนี้ผมว่าสิซื้อมา ฉีดพวกไก่น้อยครับรุ่น2เดือนเนาะครับเนาะต่อจากนิวคาสเซิล นี่ครับไก่มันเป็นหน้าบวมครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมาลงให้เบิ่งครับว่ามันสิหายบ่ สำหรับชุดนี้ก็ผมสิเอามาเฮ็ดพวกไก่น้อยครับรุ่น2เดือนที่ค้างอยู่ข้างหลังนี่ครับเป็นลูกเพาะเนาะครับเนาะลูกของแม่นี่แหละครับ ก็รออายุครบ2เดือนผมก็สิเฮ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมีคลิปมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ การเฮ็ดวัคซีนเนาะครับเนาะหวัดหน้าบวม แต่เห็นเขาว่ามันดีครับเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิบ่ได้ฉีดให้เบิ่งนะครับเพราะว่ามันผิดกฎครับเดี๋ยวก็สิมาแนะนำซื่อว่าเป็นยาตัวนี้ แล้วก็สิใช้แล้วผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่า มันใช้ได้บ่ เราก็สิมีเฮ็ดไก่หนุ่มอีกครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดไก่รุ่น4เดือน มาทำให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันใช้ เดี๋ยวผมสิทดลองใช้ก่อน คันได้ดีจั่งใดจั่งนำเอาไปปรับใช้ครับเพราะว่าช่วงนี้ไก่ก็เป็นหวัดเป็นหยังหลาย พวกโรคนิวคาสเซิลขาอ่อนก็เดี๋ยวมียามาให้เบิ่งครับ ฉีด ไก่ใหญ่ก็มีครับเดี๋ยวผมสิเอาคลิปมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ